iPhone 15 กับ iPhone 16 ซึ่งราคาปัจจุบันต่างกันอยู่ 5,000 บาท เลือกรุ่นไหนดี เอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณนะครับ ผมก็แนะนำเป็น iPhone 16 ไปเลย เครื่องเดียวจบๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ iPhone 15 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่า iPhone 15 เนี่ยทุกอย่างนะครับผมแทบจะเหมือน iPhone 16 เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพอร์ตนะครับก็เป็น USB Type C เหมือนกัน หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอเหมือนกันเลยนะครับผมมี Dynamic Island เหมือนกันเด๊ะๆนะครับผมชิปเซตอาจจะแรงแบบไม่สู้ iPhone 16 นิดนึง แต่ก็ถือว่าพอๆกันเลยนะครับเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา 2 ตัวเท่ากันนะครับตัวเป็นหลัก 48 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลยเพิ่มในเรื่องของความละเอียดนะครับผมสามารถถ่ายโหมด Portrait หรือว่าสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps ได้เหมือนกันเป๊ะๆเลย ส่วนในเรื่องของการใช้งาน 5G นะครับตัวนี้ก็รองรับเหมือนกันการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมตัดคลิปลงต่อๆหรือว่าใช้งาน 5G บอกเลยว่าใช้งานได้เหมือนกันและที่สำคัญครับตอนนี้ iPhone 15 เนี่ยกำลังลดราคาอยู่ด้วย สามารถซื้อได้ในราคาที่ 20,000 บาทนี้เท่านั้นเผลอๆตะกร้าของเรานะครับราคาต่ำกว่า 20,000 บาทด้วย ใครที่อยากจะได้นะครับสามารถจิ้มที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างของเรา แล้วก็จิ้มแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อชำระสินค้าด้วยนะครับเพราะว่าราคาเปลี่ยนผมไม่รู้ด้วยนะ และที่สำคัญครับ 9.9 นี้เรามีนัดเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับอย่าลืมนะ